ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีกุมนะครับในเดือนมิถุนายน 2567 นะครับ ในเดือนนี้ก็พบกัน เลทไปสักหน่อยนะครับช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพนะครับของหมอแม่นะครับที่เจ็บป่วยไปเมื่อช่วงต้นเดือนนะครับก็ทำให้ดวงรายเดือนนั้นมาเลทนะกว่าปกติเนี่ยเกือบครึ่งเดือนเลยนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับแต่ยังน้อยๆนะครับก็ มาทันในช่วงครึ่งเดือนเนาะก็ถือซะว่าเราได้ ใช้คำพยากรณ์ ในการเป็น guideline ดวงชะตา guideline ชีวิตในช่วงครึ่งเดือนหลังก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะ เอาละครับนะมาดูซิว่า ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนาราศีกุมเนี่ย ในเดือนมิถุนายน 67 นี้เนาะ ลีลานะครับการดำเนินชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกว่านะครับในเดือนมิถุนายน 67 เนี่ย เป็นเดือนที่ชาวราศีกุมหรือว่าลัคนาราศีกุมเนี่ยค่อนข้างที่จะยิ้มได้นะ ค่อนข้างที่จะยิ้มได้ เพราะว่า เริ่มจะมองเห็นนะครับเห็น เนื้อเห็นหนังเห็นหน้าเห็นหลังต้องบอกงี้นะครับเห็นเนื้อเห็นหนังและเห็นหน้าเห็นหลังแล้ว นะ งานเก่างานใหม่นะครับสามารถที่จะ มีผลลัพธ์ที่ดี มีช่องทางที่ดี นะครับคุณสามารถที่จะเก็บเกี่ยวนะประโยชน์หรือว่ารายได้เนี่ย จาก ทั้งงานเก่าแล้วก็งานใหม่นะช่องทางเก่าๆและช่องทางใหม่ๆนะครับคุณอาจจะทำงานประจำนะครับคุณทำงานประจำคุณก็สามารถที่จะ มีช่องทางหรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้อาจจะเป็นรายได้เสริมอาชีพเสริมนะจ็อบเสริมต่างๆนะครับหรือถ้าคุณทำงานลักษณะของเป็นฟรีแลนซ์ นะครับทำงานอิสระนะครับธุรกิจส่วนตัวการค้าการขายตัวนี้ก็ยิ่งเด่นเลยนะครับเพราะว่า คุณก็สามารถที่จะแสวงหานะครับช่องทางใหม่ๆนะรวมไปถึง ยังสามารถที่จะเก็บรักษานะครับนะ ช่องทางเก่าๆนะ ทั้งสองอย่าง สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินให้คุณได้นะครับ make money ให้คุณได้ นะครับด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวตัวแทนของเงินทองนะครับแล้วก็ อาชีพนะเพราะนั้น เมื่อดาวดวงนี้เนี่ยสถิตเป็นปทุมเกณฑ์เนาะ ตั้งแต่วันที่30เมษายนแล้ว แต่ณตอนนี้เนี่ยเข้าสู่เดือนมิถุนายนเนี่ยโอ้โหเขาเริ่มที่จะ ดาวเริ่มจะเซตตัวแล้ว แล้วก็เริ่มให้ผลดีนะครับ ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะ ทำให้คุณมีเงินมากขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือทั้งเดือนแหละ มิถุนายนเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีกุมที่จะได้เงินได้ทอง นะครับ แต่จริงอยู่นะครับ อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่า สิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยพอบอกว่าจะเป็นเรื่องเงินละบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันต้อง ง่ายนะครับ มันต้องเหมือนกับ <coughs> โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือเปล่าอะไรต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับว่าโดย character เนาะ ดาวเสาร์ที่ทับลัคนาราศีกุมอยู่ ดาวเสาร์เป็นดาวภาระอยู่แล้วเป็นดาวความเครียด ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ดาวพระราหูเองยังล้วงทรัพย์อยู่ ล้วงมาตั้งแต่เดือนตุลาปี 66 เพราะฉะนั้นเนี่ย ยาวไปปีครึ่ง ก็ยังต้องมีภาระนะค่าใช้จ่าย อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายจากสินเชื่อต่างๆ การกู้ยืมต่างๆ ผ่อนบ้านผ่อนรถ นะครับ ภาระให้กับคนในครอบครัว คนในครอบครัวจะเจ็บป่วย นะคุณอาจจะต้อง มีการนำเงินไป support ไปดูแล นะครับ คนในครอบครัวที่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย เพราะว่าคุณบิดามฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าครอบครัว มฤตยูแปลว่าการเจ็บป่วย เพราะนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่มันเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าเราแบ่ง part กัน part ในแง่ของรายได้มีเข้ามาไหมก็มีเข้ามา แต่ part ของรายจ่ายมันมีไหมมันก็มีรออยู่แล้วเหมือนกันนะครับ นี่คือ basic เลยคือพื้นฐานเลย ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนาราศีกุมเนาะมันไม่สามารถที่จะ หลีกหนีตรงนี้ไปได้นะเป็นเรื่องธรรมดานะต้องเจอนะครับ ใน <coughs> เรื่องของเงินทองนะยังสามารถหาได้ นะครับ ถึงแม้จะมีรายจ่ายรอเนาะแต่ก็หาได้นะตลอดทั้งเดือนนะครับ ตลอดทั้งเดือน นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะตึงมือนิดนึงหรือรายจ่ายเยอะหน่อย พอช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับหลายๆอย่างจะโฟลว์ครับจะไหลลื่นมากขึ้น รายได้จะดีขึ้น ในขณะเดียวกันรายจ่ายก็จะน้อยลงด้วยนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ แต่ครึ่งเดือนแรกเนี่ยรายได้โอเค นะแต่รายจ่ายก็เยอะอยู่นะครับพอครึ่งเดือนหลังรายได้ก็ดีขึ้น แล้วก็รายจ่ายก็น้อยลงด้วยนะเพราะฉะนั้นโอ้โหมาบรรจบกัน2ทางทำให้ดวงดีขึ้นนะมีสตังค์มากขึ้นนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ ในส่วนของนะ ความรักความสัมพันธ์ ดูไปถึงเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยเผื่อใครทำธุรกิจ นะครับในส่วนของหุ้นส่วนคู่สัญญาต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับก็อาจจะต้องมี ปัญหาหรือว่า อะไรที่มันต้องคุยกัน นะต้องปรับความเข้าใจต้องมานั่งคุยนั่งถก นะครับบอกเหตุผล นะครับชั่งน้ำหนักกันนะเกี่ยวเรื่องธุรกิจเนาะหุ้นส่วนคู่สัญญาต่างๆนะครับก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนหุ้นส่วนอะไรเงี้ยมี นะครับมีการเปลี่ยนวิธีการมีการตบซ้ายตบขวาเนาะกว่าจะเข้าที่ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นอย่างนั้นครับนะก็ แต่ว่า ครึ่งเดือนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวนิดนึงนะ ครึ่งเดือนแรกอาจจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวนิดนึงอาจจะรู้สึกว่าต้องทำอันนู้นเองต้องทำอันนี้เองนะสิ่งใดหลายๆสิ่งที่ต้องทำด้วยตัวเองต้องคิดเองอะไรแบบนี้นะครับ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้แล้วฉันจะมีหุ้นส่วนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปนะครับว่า หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับจะมีบทบาท นะที่จะช่วยเหลือคุณได้อย่างดีเยี่ยมนะครับจะช่วยได้มากขึ้น แล้วก็ในการติดต่อประสานงานการสื่อสารกันนะครับการทำธุรกรรมต่างๆการเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้าทุกอย่างเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะครับตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่27เลยนะครับแต่ให้เว้นไว้นิดนึงก็คือหลังวันที่27เนี่ยดาวพุธเนี่ยก็จะโคจรเข้าสู่ในภพอริ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังวันที่27นะครับในการทำธุรกรรมอะไรต่างๆหรืองานเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีอุปสรรคบางประการทำให้ ทำแล้วต้องแก้ไขนะครับทำแล้วทำไม่จบทำไม่เสร็จต้องแก้ไขซ้ำๆอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับงานเอกสารเนาะหรือว่าการติดต่อประสานงานเข้าไปเจรจากับใครก็อาจจะต้องนัดซ้ำนัดแล้วนัดซ้ำอะไรเงี้ยนะมีการคุยซ้ำอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะเป็นช่วงปลายเดือนนะครับแต่โดยภาพรวมในการที่ทำสัญญาร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครตั้งแต่หลังวันที่15มิถุนายนเนี่ยก็ทำได้ นะครับถือว่าทำได้ เนาะ เราข้ามไปที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดนึงนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ลีลาดวงดาวเขาจะคล้ายๆกับเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาอยู่แล้วเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยคือดาวคู่ครองเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะฮะบางทีคู่ของคุณอาจจะป่วยนะคู่ของคุณอาจจะป่วยเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาทิตย์ไปอยู่กับมฤตยูนะครับดาวคู่ครองไปอยู่กับดาวเจ็บป่วยแล้วนั้นก็มีสิทธิ์ที่คู่ของคุณนะครับจะเจ็บป่วยไม่สบายนะเจ็บป่วยไม่สบายล้มหายตายจาก <coughs> พูดแล้วไอ <laughs> นะครับ ก็คือหลากหลายนะครับ เช่นถ้าเกิดสมมติชาวลัคนาราศีกุมบางคนบอกว่า คู่ครองเนี่ยป่วยหนักมากๆแล้วอายุเยอะแล้วมีความสุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีโอกาสเนาะที่จะแบบเกิดเหตุไม่คาดฝันได้นะครับ หรือถ้าคู่ครองของคุณ เขาไม่ได้ป่วยหนักอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะเนี่ยครึ่งเดือนแรกก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะไม่สบาย หรือแม้กระทั่งคู่ของคุณนะอาจจะมีการเดินทางเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกต่างประเทศต่างจังหวัดไกลๆก็ได้นะครับ แต่นะหลังจากดาวอาทิตย์ยกย้ายวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ก็ยกย้ายมาเป็นราชาโชคนะครับ อยู่ในเรือนปุตตะนี่ต้องบอกว่า ดีแบบยอดเยี่ยมนะดีแบบยอดเยี่ยมนะครับ คนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะพบเจอคนใหม่ที่ถูกใจนะครับ คนที่เข้ามาขายขนมจีบเนาะ คนโสดนะมีโอกาสเจอคนถูกใจนะครับ คนมีคู่แล้วนะครับ ก็จะได้รับการ support สนับสนุนนะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์นะก็จะปรับตัวดีขึ้นนะในช่วงหลัง ครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงนะครับถ้าใครไปโฟกัสเรื่องของงาน เรื่องของ job เรื่องของโอกาสใหม่ๆ งานใหม่นะครับ ก็จะได้ผลดีในเรื่องงานใหม่ รวมไปถึงเรื่องของบริวารผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ บุตร สัตว์เลี้ยงนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกมีปัญหา พอครึ่งเดือนหลังนะครับ ดวงดาวโคจรดีมากนะเพราะนั้นก็จะราบรื่น ไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคนะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ค่อนข้างที่จะดี เพราะนั้นเนี่ยดูลีลาลัคนาราศีกุมแล้ว ถึงแม้จะมีภาระนะครับ มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ ทั้งในเรื่องของภาระหนี้สินนะภาระในเรื่องของครอบครัวนะครับ การใช้จ่ายอะไรต่างๆนะแต่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ เพียงว่าช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะต้องบริหารจัดการหน่อย แต่ครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า show off ของคุณแล้วนะงานที่ดีนะจะเข้ามานะครับ โอกาสที่ดีจะเข้ามา คนที่ดีๆจะเข้ามานะครับ การร่วมหุ้นลงทุนเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็ขอให้คุณต่อยอดไปเรื่อยๆนะ อย่าลืมว่าในภาพรวมเนี่ยดาวพฤหัสบดีนะครับจะให้คุณกับดวงชะตาเนี่ยนะยาวไปถึงปีหน้านะครับ ยาวไปถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้า เพราะฉะนั้นน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ มีงานดีๆเข้ามาก็ขอให้คุณทำอย่างเต็มกำลังอย่างสุดความสามารถนะครับรับรองว่าสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอน และนี่คือดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายน 67 ครับ